ครับนะ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับ นี่ไซส์ฝ่ามือเลย เป็นไง ยอด นี่ครับนะ ปลายี่สกตัวใหญ่ๆครับ ดู ใหญ่มากเลย สุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนะเหยื่อตกปลา K-man ครับ เนี่ยครับนะสามสูตรนี้ แล้วก็ขนมปังครับ ขนมปัง ตามด้วยนี่อย่างละกำมือนะ ขนมปังนี่ครึ่งถุง อย่างละกำมือครับชิป ซูเปอร์ไฮเกรดแล้วก็เหยื่อตกปลาเกล็ด K-man ครับ นะ จะได้เป็น ยี่สกครับตกสปิวนะครับถ้าตกหน้าดินก็ได้ครับนะ นี่ฝากไว้ด้วยครับ สนใจสินค้าก็ตะกร้าด้านล่างเลยครับ ตรงนี้ด้านล่างนี้ สั่งซื้อได้เลยนะ ชุดหนึ่งมี5ถุงนะครับ เอาเร็ว หลุด ขาดเลยนะไม่หลุดขาด เจอของใหญ่เข้า เอาแล้วติดเลยอยู่นี่ ตะเพียนตัวเบลอเลย อุ้ยตะเพียนไซโล อุ้ย ตะเพียนไซโล โอ้ น่าดู โน่ สุดยอดเลย นี่ครับตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลย น่าจะไซส์โลได้เนี่ย ดูดิ อู้ ฝ่ามือ สุดยอดเลย ไซส์สวยครับ ฝากไว้ด้วยเหยื่อตกปลา K-man ครับ ตัวเดิมปะวะเนี่ย ตะเพียน คนละตัวครับ แป๊บเดียวนะ ดูแป๊บเดียว ไซส์ใหญ่ครับ เหยื่อตกปลา K-man ทำงานครับ อันนี้ตัวเล็กนะ <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็ก